อยากเห็นคอนเสิร์ตแบบ แบบที่ว่าคอนเสิร์ตฉุกละหุก ผมขอเรียกมันว่าคอนเสิร์ตฉุกละหุกนะครับผมก็คอนเสิร์ตนี้เนี่ยผมคิดว่านะน่าจะไปจัดตามย่านที่มีคนหรือชุมชนที่มีคนเดินพลุกพล่านไปมานะครับผมแล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยเราก็เดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วเอาเครื่องดนตรีเซตตั้งตั้งตั้งแสงไฟไฟไฟใส่เซตเซตปุ๊บแล้วก็ นักนักแสดงหรือว่านักร้องก็เดินตรงเข้ามาเล่นเลย แล้วก็เล่นเล่นปุ๊บเนี่ยก็แต่แต่ต้องต้องจัดเป็น full scale แล้วก็จัดให้เร็วที่สุดนะ แล้วพอจัดเร็วที่สุดแล้วเนี่ยคนดูคนดูทั้งหมดก็จะตกตะลึง ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมหรสพอะไรกันทำไมมันว่อน ไวปานวอกเช่นนี้นะครับผมแล้วก็เป็นการเล่นสดแบบที่ว่าทุกคนไม่ทันตั้งตัวมาก่อน มันน่าจะเป็นการสร้างความสุขที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้ฉันกะจะมากินข้าวหรือวันนี้ฉันเครียดอยู่ไม่รู้จะทำอะไรดี แต่อยู่ดีๆก็มีคอนเสิร์ตที่สนุกสนานแล้วก็
บรรเจิดนะเนี่ย คุณดิว
ผมว่านี่เป็นมุมศิลปินเลยนะ
เออ
เบื่อการเซตไงขี้เกียจรอ
เบื่อ
ขอทุกอย่างแบบ
เบื่อ sound check ด้วย
ไวๆ แบบตุ้มเดียวแล้วร้องเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
อาจจะเป็นไปได้นะ
เพราะศิลปินนี่ต้องรอนานนะ ในการที่จะเซตของเซตของ sound check อะไรอย่างงี้